ต่อไปนะคะ butt kick นะคะทุกคนไป ฮึบฮึบไปแบบนี้ อุ้ยวันนี้เราไปแบบ45บวกสุดๆเลยอะ
ถูกใช่ ใช่
ใครอยากได้เหงื่อนะโดดไปเลยนะอ่ะมา
มา
ไปเลยเรื่อยๆนะคะ โอ้โห คือเอาเป็นว่าเริ่มต้นน่ะใครที่เริ่มต้นเพิ่งออกกำลังกายก็ทำแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะ
ใช่
เพราะว่าถ้าไปทำยากแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะท้อ
ถามว่าโค้ชไหวไหมโอ้โค้ชกระโดดสบายเพราะว่า
นั่น
โค้ชเข่าดีนะโค้ชเข่าดีนะโค้ชเข่าดีแต่ว่าเรานะคะทำนะคะเผื่อพี่ๆนะคะไม่รู้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นน้องหรือเปล่า
โอ้โหมีโชว์ มีโชว์
<laughs> แก่ปูนนี้
อ้าวไปเรื่อยๆนะคะ45เฮ้ยไม่ใช่45 1 นาที
นี่น้องเก๋นี่นะมีแต่พวกแบบ30บวก40ต้นมาชอบนะ ทั้งที่นางจะ50อยู่แล้ว
<laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้ไหม <laughs> ฮะ